สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับเหรียญแม่ครัวพ่อหมุนนะครับ เป็นเหรียญทรงอามนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ สร้างพร้อมกับเหรียญรูปไข่นะครับ ในปีนั้นพ่อหมุนสร้างเหรียญเจ็ดหมื่นเหรียญเป็นรูปไข่สี่หมื่นนะครับ แล้วก็เป็นแจกแม่ครัวนี่สามหมื่นเหรียญแล้วก็ในสามหมื่นเหรียญนี่ก็แยกมาทำเป็นแม่ครัวรมดำสองพันเหรียญนะครับ คือเหรียญนี้นะครับก็ใน หนึ่งในสองพันนะครับบล็อกที่เขานิยมมากๆก็จะเป็นบล็อกหูขีดนะครับ จะมีเส้นขีดตรงหูนะครับเปิ่นๆบางคนอาจจะไปเล่แล้วเออ มันไม่มีขีดหรอว่าเก้ไม่จ่ายนะครับ มันคนละบล็อกกันนะครับ จะเป็นนิยมกะจะมีหูขีดแล้วก็จะมีแบบตาโต จมูกยาลินนะครับก็ ลองไปศึกษาดูในรายละเอียดเลยนะครับ สำหรับ เหรียญพ่อหมุนแจกแม่ครัวก็จะเป็นทรงอาร์มนะครับเขาบอกว่ามีแม่ครัวไม่มีวันออดนะครับ แต่ว่าบะงานบางงานเจ้าภาพบอกว่าถ้ามีแม่ครัวเจ้าภาพออดนะครับแม่ครัวคนรับบานหมด นะครับอ่ะ รุ่นนี้ก็ถ้าเป็นปีลึกๆนะครับต้นมาก็วิธีการแหลกก็เหมือนกับตุกเรียนปีลึกๆแหลกหูเรียนนะครับผู้ปินไม่นะครับ นี่นะครับตัวเรียนแล้วก็ตัวตัดอันนี้ ตัดอักตัดกึ่งอักกึ่งนะครับ อันนี้จะแลไม่ชัดเล่นเก่าแล้วมันซึก นะด้านข้างจะซึกหน้าเนี่ยครับตัดกึ่งอักกึ่งนะครับ อ่า บางคนก็บอกว่าเลี่ยนหลูบไข่เนี่ยในปีหนึ่งออกที่ทำพร้อมกับเลี่ยนอาร์ม เลี่ยนแจงแม่ครัวเนี่ยเลี่ยนหลูบไข่ยังมีเกแต่ว่าเลี่ยนแจกแม่ครัวยังไม่มีเกไม่จ่ายนะครับนี่เกมีนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้มีเกนะครับ นี่นะครับเกและหูเลียนนะครับ และตำนี้เหมือนเลยครับตำนี้บล็อกขยันด้านข้างนี่ตำมาไกลกันเลยเห็นไหมครับ <coughs> ดูตรงนี้ก่อนเห็นไหมด้านข้างด้านข้างนี่คือบล็อกขยันนะครับตรงมุม อันนี้ก็ทำมาเหมือนกันเลย มีมุมกันนะครับน่า ไม่ใช่ไม่หกจากไม่มีเลยทำมาน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ครับ นี่ทำมาเป็นลมดำ นะครับ เหมือนนะเหมือนนี่แต่ลมดำไหมว้าวนายนะเหมือน อ๋อเป็นลมดำไหมเหมือนเตเลย นะครับวิธีอ่าเรื่องนี้ไอ้เลี่ยนนี้สังเกตแล้วก็จะมีบวมๆนะครับด้านข้าง บวมๆจะไม่เหมือนกันครับอ่าทีนี้วิธีสังเกตเลี่ยนแจงไม่กลัวนอกจากแร่ผู้ปิน ไม่ปินนะครับอ่ารอยจอหูเลียนแร่ตัวตัดแล้วก็จะมีตำหนินะครับบล็อกนี้ไม่กล้วยเป็นบล็อกกระเยียนด้านข้างนะครับเป็นรอย บล็อกกระเยียนด้านกลางด้านนี้ก็จะมีนิดนึงนะครับกลุ่มดำก็จะมีบล็อกกระเยียนเหมือนกันครับ อ่านะครับจุดตำนี้ตรงนี้ปัจจุบันเล่นเกก็ทำได้นะครับเพราะเนี่ยไปแล่ อย่าไปแล่เป็นจุดยึดลักนะครับ นะแล้วแล่องค์ประกอบอื่นกันนะครับ อ่าองค์ประกอบตามยุคกับรอยจอหูเลียนนะครับตัวตัด แล้วก็ถ้าดึกสังเกตก็จะมีตำนี้เส้นขีดยันนะครับจะมีปลายเนี่ยจะมีเส้นเกินมาเล็กๆนะครับ เส้นเล็กๆนี่ไหมครับด้านสองด้านนี้ก็มีนะฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยยันจะชนขอบผมขอบเรียนเลยฝั่งเอ้ยฝั่งซ้ายนะครับปลายยันจะชนขอบเหรียญด้านข้างไม่ชนนะครับเหมือนกันนะครับ เนี่ยปลายยันชนด้านข้างขวาไม่ชนนะครับจะมีเส้นแตกออกมาตรงปลายยันหนึ่งสี่สองสี่นะครับ นี่คือลักษณะนะครับแต่ว่าอย่าไปสนใจตำนี้มากนะครับเพราะว่าเล่นเกเล่นเกก็มีนะครับเล่นเกก็ใส่ก็ชนนะครับวันนี้ก็ห้าก็มาแต่อาจจะปลายปลายขีดอาจจะยังไม่เห็นนะครับเราเส้นแตกปลายยันตรงนี้นะทางนี้ไม่มีข้างขวามันจะมีนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดูดูกันด้วยความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะ ราคานะครับมันนี้ก็ค่ายแป้งก็ก็ว่านะ ค่ายแป้งเดี๋ยวเลี่ยนมีตำนี้ตรงนั้นตรงนี้ ลดราคาค่ายตู้ก็ไม่ไหวใจเรากลัวว่าโจรมาล็อกใกล้กันนะครับระมัดระวังนะครับ บางท่านก็จริงๆนะจอบสวดเลี่ยนเปื่อนติตรงนั้นตรงนี้เวิร์กเตก็ว่ากันมาก็ไม่แจกก็ปั๊มเองนะครับก็ก็ห้ากันมาตามสภาพที่ได้ก็ตามแล้วแต่ราคานะครับบางคนก็อยากได้เลี่ยนช่วยอยากได้เลี่ยนนั่นก็ ตำเลี่ยนอัมปจรภามาริโอครับนะอัมปจรภาลังมาริโอรับรองนั้นนั้นเลี่ยนช่วยแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นเลี่ยนยุคหลังๆนะครับก็เอ้ยไม่ใช่ยุคแรกๆนะครับก็จะมีตำนี้นะครับผิวรุดอะไรมั่ง ผิวไม่เดิมมั่งก็มีนะครับก็ อย่าไปว่ากันนะ แล้วก็ซื้อขายกันตามสภาพตามราคาได้ได้ตอนไหนก็ตามมันนะครับ อ่านะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจ เหรียญพ่อหมุนนะครับเขาแดงตะวันออก แล้วก็จะมีเหรียญปาฏิหาริย์นะครับเจ้าว่าพระองค์ก็เป็นรุ่นแรก มีรุ่นแรกรุ่นสองนะครับอ่ะอันนี้แรกที่นะครับเก เกนะครับเกจากเหมือนเลยนะครับแต่แต่ค่ายออนไลน์นะเอาไปเอาไปลมดำไม่ถึงค่ายออนไลน์นั่นแหละอยากนะครับแต่ถ้าเอามามาแล่เห็นเองนะครับจะรู้ว่าโอเคนะครับลักษณะเหรียญจะบวม ครับอาจจะเป็นมุมกล้องอะไรอย่างสักนิดนึงครับตัวหนังสือ อ่าครับก็ฝากสำหรับเพื่อนๆนะครับ ติดตามรับชมนะครับเพื่อเพื่อมีประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับ